เราไปดูกันสักตัวหนึ่งพี่เจ๋ อา เอาเป็นตัวที่เป็นข่าวหน่อยไหม
ครับ อาผมกลับไปที่
เออว่า ว่ามันเป็นยังไงเมื่อเมื่อเราเปรียบ
ครับ ตัวนี้ก่อน
เราใช้หลักการเชิงของกราฟเข้าไปจับ เออ ลองดูซิ
อา โอเคนะครับ
ครับ
เราก็จะเห็นนะฮะ จริงๆแล้วเป็นยังไงครับ ที่เมื่อกี้ผมบอกว่า
อันนี้คือ
อันนี้คือตัวที่เป็นข่าวที่มันดังๆอะครับ ที่ที่เร็วๆนี้มีการทิ้งดิ่งลงมา
อ๋อครับ <chuckles>
เปิดขนาดนี้เรียกชื่อเถอะค่ะ <chuckles>
<laughs>
นะครับ ตัวนี้ก็คือเป็นตัว Bitkub
นะครับ <laughs>
นะครับ อา แต่จริงๆแล้ว Crypto เรา เราวิเคราะห์ได้เต็มที่นะนะครับ เพราะว่า
อา อา
แต่จริงๆตอนนี้เขามาอยู่ใต้กลตแล้วเนาะ แต่ว่าจริงๆแล้วในอดีตเนี่ย
ครับ
Crypto เราวิเคราะห์ได้เต็มที่เลยนะครับ
อืม
ก็แต่เอาเป็นว่าโอเคก็บอกไว้ก่อนนะครับว่าอันนี้ก็คือเป็นเพื่อการศึกษานะครับ
ๆ ๆ ๆ
เพื่อการศึกษา
ครับ
อืม
เรามาดูอดีตของคริป
ก็เรียนรู้ไปพร้อมกันค่ะ
ครับ ใช่ครับ เรา เรามาดูอดีตของตัว ตัว Bitkub กันสักนิดนึงนะครับ ในอดีตเขาเป็นยังไง โอ้ นะฮะ อาจจะไปเห็นภาพกราฟแบบนิดเดียวเองนะครับ เพราะมันเป็น monthly เอ่อ weekly chart นะครับ นะฮะ เราจะเห็นว่าตอนที่เข้าตลาด ตอนที่เขาแจกอะ แจกเหรียญเนาะ สำหรับคนที่ไปเทรดอยู่ในกระดานนะ เขาแจกมาตรงนี้ครับประมาณแถวๆสามสิบบาทเนาะ
อืม
โดยประมาณ โดยประมาณ สามสิบ บาทนี่แหละ แล้วมันขึ้นไป ขึ้นไป สามสิบสี่ แล้วก็เทเลยครับ นะฮะ
อือฮึ
เทมานี่มันลงมาแถวๆประมาณโลสุดมันเท่าไหร่
สิบสาม สิบสี่ สิบสอง สิบสาม สิบสี่ ครับ
คือประมาณโซนนะ ประมาณโซนประมาณ สิบสาม บาท ถ้าผมจำไม่ผิดนะ ประมาณเนี้ยนะครับ สิบสอง สิบสาม บาทนะครับ ก็คือเป็นโลของเขา จะสังเกตเห็นไหมครับ ระยะเวลาที่มีการสะสมที่ผมบอกนะฮะ นาน ยิ่งสะสมนานนะครับ เวลาทะลุกรอบไปยิ่งแรงยิ่งไกลนะฮะ นี่สะสมเห็นไหมฮะ นานนะครับ ตั้งแต่ปีสอง ตั้งแต่พฤษภา คือ คือนานของเขาอะ นานของคริปโต เข้าใจไหมครับ คริปโตเนี่ย
ครับ <chuckles>
มันเหมือน มันเหมือนกับว่า หนึ่งวันเนี่ยมันเท่ากับหนึ่งอาทิตย์อะ นึกออกไหมครับ
อ๋อ
เหมือนหนึ่งอาทิตย์ของตลาดหุ้นน่ะนึกออกไหม เพราะว่าเปิด ยี่สิบสี่ชั่วโมง
อ๋อ
โอเคไหม
อ๋อ โอเคๆๆ
อ่า มันประมาณนั้น
ๆโอเคครับ
อ่า เพราะฉะนั้นเนี่ยเวลามันไปมันเร็ว ถูกไหมครับ
อืม
มันเร็ว ขึ้นมันปึ๊ดปึ๊ดปึ๊ดเลยนะครับ ก็มันเหมือนเป็นโลกแบบอะไรก็ไม่รู้อะ เป็นอีกโลกหนึ่งอะนะฮะ ก็เอาเป็นว่าเนี่ยสะสมนานแล้ว ตั้งแต่พฤษภาสองหนึ่งเนี่ยถือว่านานแล้วนะครับ ถึงตุลานะครับ พฤษภาก็เท่าไหร่อะ กี่เดือน มิถุนากรกฎาคมสิงหา
ห้าเดือนหก เดือน
ห้าเดือน นานนะ นานนะ
ครับ ๆ ๆ
ถ้าเทียบเป็นหุ้นนี่ก็เรียกว่าร่วม เอ่อ
ปีครึ่งเหรอ เกือบปีครึ่งนะ
สองเออปีครึ่ง ปีครึ่ง สองปีนานนะครับโอเค
ครับ ครับ
นะครับ พอเบรกขึ้นไปเป็นยังไงครับ แท่งเขียวปื๊ดเลย แต่อันเนี้ยโอเค
อืม
เข้าใจได้นะว่าแท่งเนี้ยก็คือแท่งของการเป็นข่าวเนาะนะครับ ที่มามีการควบรวมกิจการนะครับ
ครับ
คือซื้ออะนะครับ ซื้อ Bitkub ไปด้วยธนาคารหนึ่งนะฮะ แล้วก็หลังจากนั้นก็มีการย่อตัวลงมานะครับ ย่อตัวลงมาในโซนนี้ ผมขอทำ ทำภาพให้มันเล็กนิดนึงนะครับ ด้วยทำ time frame ให้มันเล็กลงนิดนึงนะครับ เราจะได้เห็นภาพที่มันชัดขึ้นนะครับ เนี่ยหลังจากสะสมขึ้นมานะครับ ตอนที่เราอยู่ตรงนี้เราอาจจะมองว่า โอ้โห มันขึ้นไกลมากเลยเนาะ ใช่ไหม เนี่ย
ใช่
จากประมาณสามสิบกว่าบาทเนี่ยมันขึ้นไปเท่าไหร่นะร้อยนะถ้าจำไม่ผิด
<chuckles> อาๆ อาๆสามร้อยเปอร์เซ็นต์
ประมาณเก้าสิบแปด
ครับอืม
อุ๊ยณตรงนี้เนี่ยมันแบบเห็นไหมเห็นแท่งนี้เห็นไหมโอ้
อืม
โหอะไรเนี่ยขึ้นอะไรในขนาดนี้เห็นไหมนะครับแล้วมันก็มีการพักตัวลงไปนะครับพักตัวลงไปนะฮะจนกระทั่งมันก็เบรกกรอบขึ้นไปใหม่นะฮะกรอบตรงนี้นะครับส่วนนี้เบรกขึ้นไปใหม่นะพอเบรกขึ้นไปใหม่ก็ขึ้นต่อนะครับขึ้นต่อนะมีการ
อืม อืม
test high เขานิดนึงเห็นไหมฮะตอนนี้เป็น high เขานะ high ก่อนที่จะย่อตัวลงมานะครับเนี่ยราคาก็มีการ
ครับ
test เห็นไหมครับแล้วก็ย่อลงมานิดนึงแล้วสุดท้ายทะลุแบบว่าไม่เยื่อใยไม่มีเยื่อใยเลยฮะทะลุผ่านไม่มีเยื่อใยที่โซนประมาณสักร้อยขึ้นต่อครับขึ้นต่อขึ้นไปเรื่อยเลยตอนนี้แบบว่าตรงนี้เราก็มีการวัดฟิโบนัชชีนิดนึงนะครับจากสวิงนี้เลยแล้วกันเนาะนะครับสวิงนี้เลยดูซิมันเป็นยังไงนะเอาราคาเขาหน่อยครับอ่าเป็นยังไงบ้างอุ้ยอ่าถ้าวัดถ้าวัดสวิงนี้นี่พอดีเลยเนาะ
อืม อือฮึ อือฮึ พอดีเลยอะ อา
พอดีเลยนะฮะสวิงนี้สวิงเขานะสวิงโดยโดยสวิงของเขาแท้ๆเนี่ยสวิงล่าสุดแล้วกันเรียกสวิงล่าสุดนะฮะ
อือฮึ ครับ
ก็ถึงเลยพอดีห้าร้อยนะก็ใกล้เคียงนะเขาไปห้าร้อย
อืม
อันนี้ห้าร้อยเก้าก็ใกล้เคียงแหละผมอาจจะวัดคลาดเคลื่อนนิดนึงนะครับแต่ว่ามันพอดีพอมันพอดีแล้วเกิดอะไรอ่ะพอดีจริงๆด้วยนะครับเพราะว่าตรงสามสามหกเห็นไหมครับมีการมาแตะแล้วก็ย่อลงมาแล้วมีย่อหลุดกลับไปวางใหม่เห็นไหมแปลว่าอันนี้ใช่ละสวิงนี้ณปัจจุบันเป็นไงครับเทฮะวันที่เทเห็นไหมครับเทพรวดนะครับจากห้าร้อยนะวันเดียวด้วยนะเนี่ยวันเดียวมาถึงร้อยประมาณร้อยห้าสิบ
อืม ๆ ครับ อือฮึ ไม่ ไม่ถึงวันพี่ ประมาณ สองชั่วโมง
ไม่ถึงวัน อ่าใช่ภายในสองชั่วโมง
<laughs>
แต่เอาจริงๆอะตอนขึ้นมันก็ไม่กี่วันนะเพราะนี่เป็นกราฟ
ใช่
day เห็นไหมครับ
อาๆๆครับ
ไม่กี่วันเองนะเนี่ยขึ้นเนี่ยปื๊ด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 นะครับแล้วก็เทปื๊ดนะวันเดียวสองชั่วโมงครับคุณเจตว่า
ครับๆอาๆ
คุณเจ
ครับ
ตอนเขาสะสมพลังเนี่ยนานนานไอตอนเขาเทลงเนี่ยทำไมเขาพรวดเดียวเลย
ครับผม ก็มันเร็วเนาะคือผมเข้าใจนะถ้าให้ผมพูดตามตามหาหาคำตอบเพื่อตอบคำถามนะผมว่าคิดว่าไอ้ตัวคัพที่มันอยู่ในตลาดมันไม่เยอะมากมันไม่ได้เยอะมากนะครับเพราะว่าจำได้ว่าตอนที่เขาแจกมาแล้วเขามีการ burn ไปเยอะเหมือนกันเนาะ
แบเบิร์นไปแปดสิบเก้าเปอร์เซ็นต์
ถือว่ามีมี เออใช่ burn ไปแปลว่าอะไรทำให้มันรู้สึกเหมือนมันมันมีมีจำกัดใช่ไหมครับ
ครับ อืม เป็นการลดซัปพลาย
เออ
แต่สองเปอร์เซ็นต์เยอะมากนะแปดสิบกว่า
ใช่ลด supply อืม
ครับ
เปอร์เซ็นต์แปด
ใช่
อืม
สิบเก้า
เพราะงั้นเนี่ยการการทำราคาหรือขึ้นไปเนี่ยมันก็ง่ายขึ้นซื้อขายกันไปเร็วนะครับอันนี้ข้อหนึ่งถ้าหาเหตุผลนะครับส่วนอีกอันหนึ่งก็เหมือนกับว่าตัวธุรกิจเองอ่ะหลังจากที่มีการที่ เอส ซี บี เขาซื้อตรงนี้แล้วอ่ะนะครับมันก็เลยเหมือนก็ดูดีครับมันดูดีเนาะแล้วตัวธุรกิจเองอ่ะเอาจริงๆเขาก็ตอนแรกผมก็มองนะว่าเฮ้ย
อืม
เอส ซี บี จะคุ้มทุนไหมที่ซื้อ Bitkub ไปเพราะว่าซื้อไปตั้ง หมื่นกว่าล้าน หมื่นเจ็ดพัน ล้านใช่ไหมครับ
ค่ะ
เฉพาะ อ่า ห้าเฉพาะ
อืม
ห้าสิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์ เนี่ย หมื่นเจ็ดพัน ล้านนะครับ
ค่ะ
total มัน สามหมื่น ล้านได้ประมาณเนาะ
ครับ
เท่าไหร่ สามหมื่น กว่าล้านอ่ะ อืม แต่ว่าโอเค
ครับ
เขาซื้อไป เจ็ด ห้าสิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์ นะฮะ ก็มันก็ดูดีนะนะครับ ว่าดูดีในมุมของเจ้าของ Bitkub เดิมนะที่ได้เงินไปเลย หมื่นเจ็ดพัน ล้าน
ใช่
ครับ
นะครับ มันดูดีในมุม
แต่เอาเข้าจริง ๆ นะพี่ การ การซื้อไม่มีผลกับราคานี้นะ ราคาที่ขึ้นไม่ไม่
ใช่เขาไม่ได้เกี่ยวข้องกับตัวเหรียญใช่ไหมครับ
ไม่ได้เกี่ยวข้องเลยครับ เพราะว่าซื้อเนี่ยเป็นแค่
อืม
หนึ่ง บริษัทที่เป็นของตัว Bitkub เท่านั้น
ใช่ ใช่ คือคือผมผมอืม
อ่าส่วนของ ครับ
ผมมองว่าเป็น เป็นผลประโยชน์ของตัวเจ้าของเดิมที่ได้เงินก้อนจาก
อืม
เอส ซี บี นะครับตอนแรกผมมองอย่างนั้นนะ
ครับ
แล้วผมก็คิดว่า
อืม
เออ เอส ซี บี จะไปคุ้ม จะไปคุ้มทุนตรงไหนเนี่ย ซื้อตั้งราคาเท่านี้แล้วจะคุ้มทุนตรงไหนนะครับ
อืม อืม
ทีนี้ก็เลยลองมาดู
อืม
เออ ธุรกิจเขาจริงๆมันก็ไม่ธรรมดาเนาะนะครับ ไม่ธรรมดา เพราะว่าเขาทำ
อืม
เขาทำตัวเหมือนเป็น เป็นตัวแทนในการออกเหรียญด้วยอะครับ
ใช่
นึกออกไหมครับ คนที่จะออกเหรียญต่างๆเนี่ยต้องมาผ่าน
ถูกครับ
มาผ่านเขา แล้วก็มาเทรดในกระดานเขาด้วย
ถูกครับ
ทำสองอย่างอะเหมือนทำ
ถูกครับ
ไอ พี โอ หุ้นนะฮะ
อืม
เออ อันนี้เขาก็ทำ
อืม
ไอ ซี โอ ใช่ไหม ทาง ทางเหรียญเขาเรียก ไอ ซี โอ ใช่ไหมครับ
ครับ
เขาก็ทำด้วย
อืม
ซึ่ง
อืม
ก็แปลว่าเขาน่าจะในอนาคตข้างหน้าเนี่ยน่าจะมีรายได้จากการทำ ไอ ซี โอ ไม่น้อยเลยนะครับ เพราะเชื่อว่าในอนาคตเนี่ยคงจะมี เอ่อ บริษัทอีกจำนวนมากนะครับ
อืม
ที่เข้ามาอยู่ใน เอ่อ ตลาดคริปโต ผมเดาเอานะ ผมเดาเอาไม่
ครับ
ไม่ ไม่รู้ว่ามันจะ จะเป็นอย่างนั้นจริงหรือเปล่านะครับ
อืม ๆ ๆ
อืม รวมทั้ง รวมทั้งตัว เอ่อ ตัวเจ้าของเองอ่ะ เขาก็เหมือนกับว่าเป็น เขา ผมว่าเขาเป็นคนรุ่นใหม่ที่มีความคิด เอ่อ ก้าวไกลพอสมควรนะครับ ผมเพิ่งเห็นข่าวว่าเขาจะเอาตัว
ครับ
เอ่อ Bitkub เข้ากระดาน Exchange ด้วยใช่ไหมครับ
อา ใช่ไปไปไปตลาดหุ้น
ของต่างประเทศและของไทยด้วยเนาะ
แล้วก็ไป NASDAQ นะ เท่าที่ผมตามข่าว
เออ นะครับซึ่งถ้ามันเป็นจริงเนี่ยก็
ครับจะไป NASDAQ อีกประมาณสองปี
ใช่ ซึ่งถ้ามันจริงมันก็มีความ มันมีความน่าสนใจมากนะครับ ถึงแม้ว่าตัวไอ้เหรียญเนี่ยมันอาจจะไม่ได้เกี่ยวข้องอะไรมากมายนะครับ แต่ว่าอย่างน้อยสุดอะนะ
ครับ
คนก็มองว่า เฮ้ย ครับ มัน โอ้โห มันอะไรอะ คือ อ่า เป็นบริษัทที่เติบโตอะ เห็นเหรียญเขาก็อยากซื้ออะ นึกออกไหมครับ
ครับ ครับ
เห็นไหม มันก็เลยเกิดสภาพภาพแบบนี้นะครับ ถ้าในมุมมองของความแบบความเป็นปกติของ
อืม
ของ เอ่อ การที่ราคามันขึ้นนะครับ แต่โอเค เราไม่รู้หรอกนะครับ ราคามันขึ้นด้วย ด้วยอะไรก็ตามนะครับแต่มันขึ้นไปแล้วล่ะนะครับมันขึ้นไปแล้วนะครับ
ครับ ครับ
แล้วมันก็ทิ้งลงมาแล้วด้วย
แล้วมันก็ลงแล้ว <chuckles>
<chuckles> แล้วมันก็ทิ้งลงมาแล้วด้วยนะครับอา
คำถาม ผมว่าหลายคนสงสัย ลงไปถึงไหนกันแน่
ใช่
เออ
มาก
เออ ๆบางคนไม่ทันดูนี่งงนะ
<chuckles>
เออ มีเพื่อนผมคนหนึ่งเขาได้เหรียญแจกมานะครับ
อา ๆ
เขาได้เหรียญแจก
อะฮะ
แล้วก็เขาไม่ได้ดูด้วย
อา
ไอ้ตอนที่ลงมาเขาก็ไม่รู้ ด้วย ผมก็บอกเขา
อาๆ
เออ เขาก็ไปดูเฮ้ย
ก็ยังได้กำไรอยู่ดีแหละ เออ
ใช่ ก็ยังได้กำไรอยู่ดี
อาๆ
นะครับ ก็ยังได้กำไรอยู่
ๆ ครับ
นะ อะ ทีนี้ราคามันมาลงมาแตะเนาะ
ครับ
อันนี้เป็น
ครับ
เอ่อเป็นแนวไอ้ฟิโบนัชชีนะครับที่เราลากขึ้นไปเห็นไหมมันมีมันมีความสัมพันธ์ไปหมดเลยนะครับพอราคาลงมาแตะเส้นแนว หนึ่งร้อยหกสิบเจ็ดจุดแปด มันก็กลับไปใหม่แล้วมันก็แตะแนว สามร้อยหกสิบเจ็ดจุดแปด มันมีความสัมพันธ์พอสมควรนะครับ
อือฮึ
อ่ะผมเอาเส้นนี้ออกบ้าง นะครับทีนี้ผมดูตลาดขาลงบ้าง นะ ว่ามันจะไปสิ้นสุดตรงไหน นี่เป็นกราฟ day นะซึ่งจริงๆแล้วผมว่ามันใหญ่ไปนะครับสำหรับคริปโต
ครับ
เนาะเราลองภาพ แบบนี้เห็นไหมฮะ จำเลขของผมได้ไหม เลขนี้นะฮะเจ็ดสิบหก เจ็ดสิบแปดจุดหก แปดนะ เจ็ดสิบแปดจุดหกเป็นไงครับราคาลงมานี่เห็นไหม เนี่ยแตะปุ๊บเรายก เห็นไหมฮะ
อือฮึ
อืม
ครับ
อ่าก็เป็นแนวรับสำคัญที่ ที่ถ้าลงมาแล้วอ่ะอย่างน้อยต้องมี reaction บ้างล่ะถ้าไม่มี
อืม
reaction เลยนี่แปลว่าโอ้โหไหลเละแบบหลุดไปเลยอ่ะเหลือเหลือศูนย์อ่ะ
อืม
ดังนั้นในโซนนี้เป็นโซนสำคัญนะครับของหุ้นที่ลงมา
อืมๆ ครับ
ลงมาแล้วก็กลับขึ้นไปได้นะครับลงมาหนึ่งร้อยห้าสิบเนาะแล้วก็กลับขึ้นไปได้นะครับยืนตรงแถวๆสองร้อยสามสิบ
ครับ
จริงๆมันขึ้นไปสามร้อยก่อนแหละผมจำได้เห็นตอนประมาณสามร้อยกว่าๆเนี่ยแหละนะครับ
อือฮึ อือฮึๆๆ
แล้วสุดท้ายมันก็ลงมาโซนนี้นะครับ
อือฮึ
อ่ะโอเคตอนนี้เกิดอะไรขึ้นมันก็ยังยืนอยู่ใน ในโซน โซนบนได้โซนโซนที่แบบ
ครับ
โซนที่ยกตัวได้อยู่
อืมโซนสองร้อยครับ
นะครับ อ่ะผม ผมขอยก ออกนิดหนึ่งนะครับโดยที่ตอนนี้ราคามันก็เรียกว่าโอเคอ่ะมันยืนอ่ะยืนแล้วแล้วยังไงมันจะมันน่าจะเป็นยังไงต่อนะฮะ โอเค นะ อ่านะครับผมลองดูซิว่าอ่าสมมติว่าเอในเมื่อมันลงมาที่โซน แนวรับสำคัญแล้วนะครับ แล้วต่อไปมันจะยังไงดีนะฮะก็เลยคิดว่าคือตอนที่มันแหย่หางมาเนี่ยนะผมก็เลยเห็นว่าโอเคมีการยกกลับไปที่ตรงนี้ใช่ไหมครับโดยปกตินะครับการที่มันแหย่หางมาเนี่ยนะโดยปกตินะ ถ้าทิศทางของการแหย่หางเป็นทิศทางเดียวกับที่ราคามันไปอ่ะส่วนใหญ่ครับราคาหลังจากที่ยกกลับไปแล้วมันมักจะลงกลับมาอีกครั้งนึงนะครับในใกล้ๆโซนแหย่หาง นะครับซึ่งตรงจุดนี้เนี่ยเป็นจุดที่ผมผมสนใจซื้อนะครับ ผมสนใจซื้อเพราะว่ามันลงมาแนวรับสำคัญใช่ไหมที่เราคุยกัน นะฮะมันรับสำคัญแล้วนะครับแล้วมีการยกไปนะครับนะฮะยกไปแล้วด้วยนะครับแล้วผมก็เลยคิดว่าเออตรงนี้เป็นโซนที่น่าสนใจซื้อ
อือฮึ ครับ
นะครับผมก็เลยอ่ะลองดูว่าเออเรา เราจะซื้อได้ตรงไหนนะฮะ เราจะซื้อได้ตรงไหนบ้างนะ ก็ราคามันก็ยกกลับไปเนาะแล้วก็ดูซิโอเค ยกกลับไปก็ไฮนี้เลยเห็นไหม เราก็ได้ฟิโบที่เท่าไหร่ครับ เจ็ดสิบแปดจุดหก แปดสิบแปดจุดเจ็ด อีกครั้งหนึ่งนะครับมันล้นมานิดนึง ที่ แปดสิบแปดจุดเจ็ด แต่ไม่หลุดก็ยังถือว่าโอเคนะครับ นะก็เป็นจุดซื้อที่สำคัญมากในจุดนี้สองร้อย สองร้อยหลุดมาเนี่ยหนึ่งร้อยแปดสิบอีกนะฮะแล้วสุดท้ายก็ก็กลับขึ้นไปครับ นะกลับขึ้นไปถึงสามร้อยนะครับ
อือฮึ
ซึ่งตรงโซนสามร้อยก็เป็นโซนขายเหมือนกันนะครับโดยการลากฟิโบนัชชีซึ่งผมจะไม่ลงรายละเอียดตรงนั้นแล้วนะครับเดี๋ยวจะยาว
ครับ ครับ
แต่ว่าโอเคถ้าในภาพย่อยเราจะเห็นว่ามีการสวิงของมันอ่ะมันไปถึงแนวนั้นเหมือนกันนะครับโดยที่ณตอนนี้นะครับ ราคาก็อยู่ในภาพของอะไรครับ อืม
Sideway
sideway นะฮะ sideway เห็นไหมแล้ว sideway ก็มีอะไรครับมี doji มีอะไรพวกนี้เต็มไปหมดเลยนะครับ sideway ราคามันยังเป็นการตัดสินใจยังไม่รู้จะยังไงดีจะลงต่อดีไหม
อืม อือฮึๆ
นะฮะหรือว่าจะขึ้นดีนะครับสมมติใครอยากซื้อใครอยากซื้อเนาะใครอยากซื้อก็ลองลากไว้ก็ได้ลากลาก
ครับ
trend line ไว้ก็ได้เนี่ยเราเนี่ยเห็นหัวแล้วเนี่ยเราก็ลากไว้เลยนะฮะโอเคแนวแนวต้านเราได้แล้วเราลองลากแนวรับดูสินะฮะโอเคเราได้ละเป็นยังไงนะครับเนี่ยตรงนี้เขาเรียก apex point นะฮะคือจุดที่ราคามาเริ่มแบบดิ้นไม่ค่อยได้แล้วอ่ะเนี่ยมันดิ้นไม่ค่อยได้แล้วมันเริ่มเจอทางตัน
อืม
เจอทางตัน
อื มอืม
ก็เลยคิดว่าถ้า
ๆ ๆ ต้องตัดสินใจอะไรสักอย่างแล้วตอนเนี้ย
ต้องตัดสินใจครับแต่ว่า
คือถ้าขึ้นก็ขึ้นถ้าไม่ขึ้นก็ลงมา
ใช่
ทำนองนั้น
ใช่แต่ว่าใช่แต่ว่ามันมีเหมือนกันนะครับมี <chuckles> มีประเภทที่แบบไม่สนใจอ่ะดิ้นต่อครับดิ้นต่อ
อืม
มีเหมือนกันมีเหมือนกันนะครับแต่ส่วนใหญ่แล้วตรงนี้มันก็มีโอกาสที่จะค่อนข้างค่อนข้างที่จะเริ่มเริ่มเห็นน่าจะเริ่มเห็นภาพนะครับเราลองซูมไปดูนะเดี๋ยวว่าใกล้ๆดูสิเห็นไหมงั้นสมมตินะถ้าเกิดว่าราคานะครับนะครับวกกลับมาตรงนี้นะแล้วก็นะครับยืนเหนือแนว
อือๆ อืม แนวต้านครับ
high นี้ได้ยืนเหนือ high นี้
ครับ
high นี้ได้จริงๆแล้วถ้าเกิดผ่าน trend line ตรงนี้ก็น่าสนใจละนะครับถ้ายกผ่านมาแท่งเขียวๆนะ
อือฮึ อือฮึ
ยกผ่านมาได้เริ่มน่าสนใจแล้วลงมา
อือฮึ
test สักครั้งหนึ่งนะครับแล้วผ่าน high นี้ไปได้นะครับน่าสนใจแล้วราคาก็น่าจะมีการ
อืม
rebound กลับไปได้นะครับกลับไปได้ในก่อนต้องมาดูกันอีกทีนะจะไปถึงตรงไหน
อืมอืม ว่าไปถึงไหนครับอืม
ใช่ครับ
ๆ
จริงก็ถ้าเราเห็นสวิงเราก็น่าจะพอวัดได้แล้วนะว่าไปถึงไหนนะครับในทางกลับกันนะครับถ้ากรอบตรงนี้เกิดทะลุอยู่ๆก็ทะลักออกมานะครับมันจะมีการเด้ง test หนึ่งแล้วหล่นคราวนี้ก็น่าจะลงต่อนะครับไปแนวล่างนะไปแนวล่างอีกอันหนึ่งนะครับก็คือเป็นแนวเจ็ดเอ่อแปดสิบแปดจุดเจ็ดนะฮะนะฮะก็ถ้ามันลงจริงๆ
พี่เก๋เสียงหายครับ ช ช่วงสำคัญเลย
ครับ หายนานหรือยัง
<laughs> เพิ่งหาย <laughs>
เพิ่งหาย
ที่ช่วงแบบว่ากำลังสำคัญ
ตอนนี้อยู่ไหมครับตอนนี้มาหรือยังครับ
ตอนมานี้ตอนนี้มาแล้ว
ค่ะ
มาแล้ว
<chuckles>
เมื่อกี้แก้วกับคุณเกียรตินี่แบบว่าเงี่ยหูฟังกันเต็มที่มาก
เฮ้ย <chuckles> ช่วงสำคัญแล้ว <chuckles> ไคลแม็กซ์แล้ว
<chuckles> คือ อ่าอ่า
<chuckles>
อ่าอ่าผมแกล้งผมแกล้งถอดปลั๊กออกอะดูว่าจะมีคนสนใจอยู่เปล่า
<laughs>
<chuckles>
อาๆ
อ่า
ครับ
นะครับก็คือลองวนดูเวลาหน่อยโอเคเดี๋ยวเวลานะฮะก็อืมถ้าเกิดว่าหลุดกรณีหลุดนะกรณีหลุด
ครับ
นะครับมันก็จะมีแนวแนวเอ่อฟิโบนัชชีเดิมนี่แหละครับที่มันเคยมา test ครั้งหนึ่ง
อืม
ก็คือเอ่อตรงร้อยเอ่อร้อยหกสิบนะประมาณนะฮะร้อยห้าสิบร้อยหกสิบนะครับ
ประมาณนั้น อาครับ
กับอีกอันหนึ่งกับอีกกรณีหนึ่งนะครับที่ไม่ใช่แนวนั้นนะฮะก็จะมีโซนนี้นะครับอ่านะครับถ้าสมมติไม่ลึกนะถ้าไม่ลึกขนาดนั้นก็จะมีก่อนครับมีก่อนก็คือบริเวณ
ๆ อืม
บริเวณนี้บริเวณนี้นะฮะ
อืม
นะครับก็คือแถวแถวร้อยเก้าสิบเอ็ดถึงสองร้อยสิบห้าก่อนนะครับก็คือเหมือนกับว่าเป็นเป็นสวิงเล็กของของตรงของตัวไส้ในของเขานะครับเอาเป็นว่า
ครับ อือฮึ ๆ
เดี๋ยวผมถอดอันนี้ก่อนนะเดี๋ยวจะดูไม่ค่อยรู้เรื่องนะครับ
ครับ
อ่าแล้วถ้าเกิดว่าอันนี้คือภาพลงนะครับภาพลงนะนะฮะถ้ามีแนวเนี้ยในโซนเนี้ยก็น่าจะอาจจะพอรับอยู่ถ้าหลุดมานะครับเราจะได้ไปเจอหนึ่งร้อยเจ็ดสิบถ้าหลุดอีกก็นี่เลยหนึ่งร้อยยี่สิบหกนะครับก็เป็นโซนสมมุติว่ากรณีใช้ในกรณีสมมุติจะถัวนะสมมติเราซื้อหุ้นขาขึ้นนะสมมตินะสมมตินี่มันเป็นขาขึ้นอยู่สมมตินะครับอ่าแล้วเราจะถัวเนี่ยนะเวลาเราถัวเราไม่ถัวระหว่างทางมั่วซั่วไปหมดนะครับเราจะถัวที่แนวสำคัญนะฮะ
อืม
ลงมาถึงแนวสำคัญแล้วอยากซื้อเติมอย่างเงี้ยซื้อแต่ถ้าระหว่างทางหลุดมาอีกแล้วเราอยากเฮ้ยหุ้นตัวนี้เดี๋ยวยังไงก็ขึ้นอย่างเงี้ยถ้ารู้ว่าพื้นฐานดีโครเป็นขาขึ้นอยู่แต่มันดันย่อสมมตินะเราจะไม่ซื้อระหว่างทางอย่างนี้อีกเราจะมาซื้อแนวสำคัญประมาณนี้นะครับเพื่อที่แบบว่าการเฉลี่ยมันเฉลี่ยได้ได้อย่างอย่างเห็นภาพอะเอออย่างคุ้มค่าไม่ใช่เฉลี่ยมั่วซั่วไปหมดนะครับ
ครับ อืม ครับ อื
นี่นะฮะก็นี่เป็นทริคอันนึงนะครับเอาไปใช้ได้นะส่วนกรณีนี้นะครับอันนี้คือกรณีลงเราพูดไปแล้วนะครับกรณีขึ้นล่ะกรณีขึ้นนี่ก็โอ้โหก็ผมเคยวัดไว้ตรงนี้นะครับสวิงนี้เลยเราวัดจากสวิงนี้ก็ได้นี่นะสวิงขึ้นนะครับนี่อ่านี่มันจะเจอสามร้อยก่อนอ่ะผมขอเอาทั้งหมดออกก่อนนะครับมันจะดูลายตาไปแล้วนี่นะฮะสวิงง่ายๆนะฮะโอเคนะครับก็เลยเราคิดว่าคือถ้าเป้าราคาของเขาขาขาถ้าขึ้นไปนะกลับขึ้นไปนะครับนะครับกลับขึ้นไปนะมันก็จะมีโซนราคาแถวๆนี้ครับอันดับแรกก่อนนะครับแล้วก็โซนนี้ทำไมทุกคนเงียบไปหมดเลยนะครับ
มๆ ๆ
ตั้งใจฟังค่ะ
ตั้งใจฟังครับ <laughs>
<laughs>
เราเลยไม่หือไม่อือ
<chuckles>
<chuckles> กำลัง
อ๋อ
โอ
ลุ้น
ลืมไป
เค
ลืมไปว่าคุณเกียรติเขาไม่เห็นหน้าเราคุณเจ๋
เออผม
อา
เอ้ย
ผมก็ไม่เห็นเหมือนกัน
คุณเจ๋เขาไม่
ผมไม่เห็น ใช่ ผมไม่เห็นเลย
ใช่เขาจะไม่เห็นหน้าเราค่ะเวลาเขาคุยเขาไม่เห็นหน้าเราเขาก็จะแบบเวลาที่เราเงียบเขาจะงง
<chuckles>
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 กูอยู่คนเดียวหรือเปล่า อาๆ
เออ
ครับครับ
อ่ะโอเคนะครับก็
ยังอยู่ครับพี่ยังอยู่ครับพี่ อา
ครับ ก็คือว่าถ้าเกิดสมมุตินะครับ สมมุติ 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 ถ้าเกิดว่าเป็นขาขึ้นเนาะ ถ้าเป็นโซนขึ้น เราก็จะมีโซนราคาแถวๆนี้ครับ โซน สามร้อย สามร้อยสิบ อะไรประมาณนี้นะ แล้วก็โซนอีกอันนึงประมาณ
อือฮึ
เอ่อ สามร้อยแปดสิบ สามร้อยแปดสิบห้า ถ้าผ่านไปได้ก็ สี่ร้อยยี่สิบห้า โซนนี้ผมว่าน่าสนใจนะครับ
ครับ
โซนนี้เพราะว่ามันเป็น retracement ที่มันย่อลงมาเนาะ
อืม
เป็นโซน retracement ย่อลงมา เจ็ดสิบแปดจุดหก นะครับ ตรงนี้นะครับ อันนี้เป็นน่าสนใจว่าถ้ามันขึ้นไปจริงๆ อันเนี้ยก็คือก็ที่ละที่ทราบกันนะครับ ว่าคริปโตเนี่ยเวลาเวลาไปมันก็แรงเนาะนะครับ
ใช่ ครับ
เวลาผ่านแล้วมันแรงนะครับ เวลาเวลาลงก็แรงเหมือนกัน
อืม
เวลาลงมันก็แรงเหมือนกันนะครับนี่นะครับ
ครับ
ผมว่าที่น่าสนใจคือโซน
ร้องขอชีวิตกันเลยทีเดียว
ใช่ ที่น่าสนใจสุดท้ายโซนเนี้ยนะครับ น่าสนใจมากนะครับ ถ้าเกิดมีการกลับตัวขึ้นโดยการนะครับ ผ่าน trend line นะฮะ trend line เส้นนี้นะครับ แล้วก็มีการเบรกแนวต้านชุดนี้ไปนะครับ แล้วก็ confirm จริงๆเลยเมื่อเมื่อผ่านเก็บแนวต้านตรงนี้ไปนะครับ
จุดนี้ อืม
confirm ว่าน่าจะน่าจะถึงละน่าจะลุ้นได้ถึง
อืม
เราลองดู trend line เส้นกดตรงนี้ดูบ้างว่ามันไปชนตรงนั้นไหมอาจจะไม่ถึงนะอาจจะอาจจะอาจจะเจอตรงนี้ก่อนแหละนะ
ค่ะ
อาจจะได้อาจจะได้แทนตรงนี้แหละอย่างน้อยที่สุดคาดหวังประมาณนี้ก่อนประมาณสามร้อยตรงนี้ก่อนนะครับผ่านอันนี้ได้เนี่ยค่อยค่อยฉลุย
ค่อยว่ากัน ครับ
โอเคอ่ะทีนี้เราลองมาดูนะภาพเล็กเราดูไปละเราลองดูภาพใหญ่บ้างนะครับสมมุติว่าถ้าเกิดตัว Bitkub กลับมาจริงๆสมมุตินะกลับมาจริงๆแล้วกลับไปเป็นขาขึ้นอ่ะคือสมมุติถ้าภาพลงทั้งหมดเนี่ยนะฮะมันเป็นแค่คลื่นสวิงอันเดียวอ่ะแล้วสมมติว่าอันนี้เป็น low แล้วอ่ะผมสมมุติหมดเลยนะ
อื้อฮือ
เออผมสมมติหมดเลยนะครับสมมติถ้าอันนี้เป็น
อือฮึ
low แล้วอ่ะนะครับ
คุณเกียรติทำสีหน้านำแล้วอ่ะ
อื้อฮือ
แล้วนี่เป็น high เขาอ่ะ
<chuckles>
แล้วนี่ก็เป็น low เขาสมมติถ้า low นี้นะจบแล้วนะร้อยห้าสิบห้าสิบประมาณเนี้ยนะ
อืม อืม
ลองดูสิครับว่าเป้าราคาของเขาที่เท่าไหร่บ้าง
อืม อืม
อ่านะครับลองดูนะ
ร้อยหกสิบแปดจุด
นึกถึง Bitcoin นะครับลองนึกถึง Bitcoin นะ
ครับ
เนี่ยหรือนึกถึงตอนอดีตนะครับที่ตัว
อืม
Bitkub ทำแบบเนี้ยเห็นไหม
อืม
เราคิดว่าโอ้โหไปไหนแล้วเนี่ย
อืม อื
หารู้ไหมครับความเป็นจริงมันนี่
อ ๆ ๆ อันนี้เป็นแค่คลื่นเล็กๆครับ
นะตรงที่เราเห็นว่ามโหฬารเนี่ยมันเท่า
อืม อืม
เท่าแบบมดอ่ะ
ชะมด
เท่ามดอ่ะ
อืม ครับ
เหมือนกันนะครับเราลองย่อมาดูเห็นไหมไอ้ TradingView มันดีอย่างเนี่ยมันย่อได้แล้วมันทำให้ดูดูเป็นมดได้
ใช่
อืม
อีกครั้งหนึ่งนะครับนะ
อื
ใช่มัน
อ ๆ ๆๆ
สังเกตเป็นไงครับ
ย่อง่ายขยับมันก็ง่าย
ได้ครับเห็นไหมว่าเป้าเขาเท่าไหร่ครับอย่างน้อยนะ
อ๋อไม่ ครับ อืม
อย่างนี้เลย แล้วคิดดูนะครับ คริปโตไม่เคยไปแค่ หนึ่งร้อยหกสิบเอ็ดจุดแปด ครับ ไม่เคยไปแค่ร้อยไปนี่ครับ
อืม
สองร้อยหกสิบแปด สี่ร้อยสาม แล้วถ้าเกิดแรงจัดนี่มันโหอันนี้ไปโลกไหนแล้วเนี่ยไปนอกนอกเครือจักรภพแล้วครับ
<chuckles> ครับผม
นะฮะ นะฮะ
ไปดาวนาเมกครับ
ก็
<laughs>
นะก็ สามพัน เรายังไม่ไปแค่ตรงนั้นนะเราไม่ไปถึงนั้นนะครับเราไปแค่ว่าโอเคตอนนี้เนาะเราหวังว่าถ้ามันกลับ
อา <chuckles> อา ๆใจเย็นๆครับ
rebound ขึ้นไปเราก็จะมีโซนประมาณ สามร้อยสี่ร้อย
อืม
นะครับ
ครับ
และถ้าวันหนึ่งนะครับที่ break high นี้ได้แล้วครับค่อยมาดูกันนะครับว่าจะไปถึงนอกระบบสุริยะจักรวาลหรือเปล่านะครับก็เดี๋ยวลองดูนะครับ
อืม อืม
ถ้าไปถึงนั่นเดี๋ยวให้น้องกะทิพาไปค่ะ
ติดตามดู
อืม โอเคครับ ก็คงประมาณนี้
นะครับวันนี้สำหรับ
ครับครับ
อ่าเป็นเป็นก็เป็นการเกริ่นนำฟรีใช่ไหมครับ
อืม ครับ
เพื่อที่การพูดคุยครั้งหน้าเราเราจะคุยกันเรื่องอะไร
ข้างหน้าเดี๋ยวอาจจะลอง ลองเอาเหรียญสักเหรียญหนึ่งมาพูดคุยนะ เอาอาจจะเอา
อืม
เจฟินเจฟิน
ครับ
มาคุยดู
เห็นด้วยค่ะ
โอเค
ครับว่า มันมันมันเป็นประมาณไหนยังไงครับ
เราลองสลับอารมณ์ ใช่ ลองสลับอารมณ์กันดูระหว่างหุ้นกับเหรียญเนาะ เผื่อตลาดหุ้นช่วงปลายปลายปีต่างชาติขยันขายนักใช่ไหม
อืม ครับ ครับ
อะไรจะมากันนักใช่ไหม เราไปดูเหรียญกันหน่อยก็ดีค่ะ
อื
อืม
ม ๆ ๆ ๆ
ครับ
ไปเหรียญเพื่อความบันเทิง หรือว่าความเศร้าใจ อันนี้ผมก็ไม่ทราบนะครับ เพราะคุณเอกบอกว่า
ครับ
ช่วงนี้ หนาวมากครับ
<chuckles>
<laughs>
ไม่ต้องห่วงค่ะ ไม่ได้หนาวคนเดียวค่ะ
เออ ครับ พยายาม